เกมที่จะเรามาเล่นกันในวันนี้ก็คือ Cleaning Service ครับผมบริการทำความสะอาดบ้านเร็วทันใจถึงบ้านแน่นอน แล้วถ้าถามคุณสุภาพบุรุษที่ยืนอยู่ตรงประตูนั่นแหละมือขวามันใหญ่ผิดปกติให้ผมเดาได้เลย ว่ามันเรียกผมมาทำความสะอาดอะไรเอาล่ะเข้าเกม โอเค กด Q เพื่อเปิด Objective สิ่งที่ต้องทำทำความสะอาดชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็กลับบ้านเยี่ยม basic ดีเว้ย ชอบ โอเค เอาล่ะ มืดเกินไปต้องการหาสวิตช์ไฟ เจอแล้วทันที โอ้ ไฟค่อนข้างจะสมจริงนะเนี่ย เลอะเทอะเป็นบ้าเลย ห้องน้ำมีอะไร สงสัยผ้าอนามัยเขาจะหมด กูต้องเช็ดคราบเลือดด้วยแล้ววะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผมควรเริ่มหยิบโทรศัพท์มาแล้วเตรียมโทรหาตำรวจได้แล้ว พอกันทีกับการที่กูจะต้องไปเก็บบ้านกับจุดเกิดเหตุต่างๆนานา งานวันนี้คงจะเป็นงานง่ายๆนะ กูคงไม่ต้องเก็บศพใครอะนะ แล้วก็หวังด้วย ว่าคงไม่มีใครต้องมาเก็บศพกูนะ ฮัลโหลทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย ด้วยพลังปาฏิหาริย์ของผมชั้นล่างสะอาดในพริบตาครับผม กูได้เก่งจริงๆ <laughs> เดินขึ้นบันไดแปลกโคตรเลยอะเปิดไฟ เฮ้ย บ้านใช้ได้อะเนี่ย ไซส์ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าดีไซน์ดี ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ จะเว้นก็แต่อีตรงเนี้ย เหลือไว้ทำไอ้ เจ้าของบ้านกลับมาไวกว่าที่คิดแฮะ เจ้าของบ้านหน้าตาไม่เข้ากับบ้านที่อยู่มากเลยอะ <laughs> สภาพของบ้านที่เจ้าของนี่น่าจะอยู่ก็คือในถ้ำนะ กลับไปอยู่ในถ้ำไหมลูก ยกบ้านนี้ให้กูเถอะ โอเค ผมไม่กล้าหันหลังเลยทีนี้ กลัวมันจะ jump scare กู โอเค มึงยังยืนอยู่ปะ โอเค มันยังยืนอยู่นั้นยังปลอดภัยอยู่ฮะ แหม คุณผู้ชายกลับบ้านมาไวเกินไปแล้ว กูนึกว่ากูจะรีบทำให้เสร็จแล้วจะได้รีบๆกลับ กูได้ไม่ต้องพบไอ้หมอนี่ กูยังอยู่ปะเพื่อน โอเคยังอยู่แล้วกูปลอดภัยทีนะ โอเค มันล็อกผมต้องการกุญแจ ขอโทษค่ะ อยากได้กุญแจห้องนอนคุณค่า ผมเจอกุญแจแล้วเยี่ยมฮะ ผมเจอกุญแจ แล้วไอ้เจ้าของบ้านจะเจอกูหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีลูกตานะ กูเปิดเข้าไปในห้องนี้ปุ๊บ แล้วกูกระโดดออกทางหน้าต่างได้ไหมเนี่ย โอเค อันล็อก กดล็อกประตูแล้ว แล้วนี่คือ มันอยู่ข้างหลังผมสินะ What the นึกว่าผมตายแล้ว แม่รอดได้ไง โอเค หรือว่าผมตายไปแล้ววะเมื่อกี้ผมโดนดูดเข้า รูปภาพหรือว่าอะไรหรือเปล่าหรือว่าเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นมันมากินสมองผมแล้วแล้วตอนนี้วิญญาณผมติดในรูปภาพเวรนั่นแหละ โอ้ขนาดกูตายแล้วสปิริตความเป็นแม่บ้านยังทำงานอยู่ขนาดกูตายแล้วกูยังเช็ดคราบเลือดในสถานที่เลยฮะ แหม สุดยอดจริงเลย เกิดอะไรขึ้นเออใช่มึงควรจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เห็นหน้า เจ้าของบ้านแล้วแหละถึงแม้กูจะตายก็ไม่มีอะไรห้ามความเป็นแม่บ้านของกูได้ คราบเลือดคราบอะไรต้องสะอาด ต้องไม่มีตรงไหนหลงเหลือคราบ สะอาดเอี่ยมอ่องทุกที่ เสียงใครมันได้ยินเสียงเดินหรือว่าเสียงอะไรสักอย่างแปลกๆ เจ้าของบ้านมันกลับมาแล้วแน่ กูเกลียดบรรยากาศมืดๆเฮ้ยหวัดดีค่ะคุณเจ้าบ้านสวัสดีค่ะตาย โคตรไกลเลยอ่ะโอ้โหกลับมาคืนโคตรไกลเลยเฟสเฟ่ เอาล่ะโอเคกลับมาถึงจุดเดิมละ ปึ๊บแล้วไอ้นั่นมันก็จะยืนรออยู่ตรงนู้น เราต้องทำอะไรยังไง เข้าไปไกลเกินมันจะฆ่า อันนั้น เราต้องกลับขึ้นไปข้างบนเหรอหรือว่าพยายาม ล่อมันออกจากตรงนั้นโอเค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 คือข้างบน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 เหลือช้อยเดียวแล้วแหละเหลือช้อยเดียวแล้วแหละคือข้างบน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นั่น เยี่ยมลางสังหรณ์ผมทำงานสำเร็จ เดินไปตามทางไปลูกตามทางไปลูกช่างแม่งเจ้าบ้านหาที่ออกก่อนทางออกก่อน โอ้มึงยังจะเช็ดเนาะมึงยังจะเช็ดคราบเลือดเนาะ โอ้สปิริต น้ำตาจะไหล กูจ้างแม่บ้านคนนี้ได้จากไหนเนี่ย ผมไม่อยากกลับไป ดีมากติดอยู่ในนี้ไปทั้งชาติแหละมองหาคราบเลือดแล้วก็เช็ดต่อไปลูกทำความสะอาดบ้านมาเสร็จเมื่อไหร่มันก็น่าจะปล่อยไปเองแหละ ทางไหนเธอโอ้ยตามกูมาหาป้ามาเจ้าบ้าน หนูทำความสะอาดให้อยู่นะคะ อย่าฆ่ากูค่ะ อีหอยโอ้ยมันทำไมวิ่งไวแปลกๆวะเนี่ยกูก็วิ่งอย่างช้าเลยนี่เรียกว่าวิ่งแล้วเนี่ยฮะนมมันใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ยทำไมวิ่งช้าอย่างนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงตายเป็นผู้ชายใช่ไหมไม่เป็นไรครับผมจะแกล้งทำเป็นตัวละครผมเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมแหละอู้สวัสดี ขาสวยนะเรา ขาสวยมาก เป็นเรื่องงอกเหรอท่าน โอเคโอเคทางออกทางออกทางออกรูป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 แน่ใจว่านี่ทางออกวะเนี่ย ยับเหมือนจะเป็นทางออก กลับบ้านได้แล้วสินะสะอาดทั้งบ้านละ ทำภารกิจสำเร็จฮะ ผมทำความสะอาดบ้านนี้ ทั้งชั้นบนชั้นล่างมิติ ปกติกับมิติคู่ขนานเรียบ สะอาดหมดจดสะอาดยันต่างมิติ เรียกใช้บริการได้ฮะ ผมภูมิใจในบริการของผม ขอบคุณที่เล่น แต่ sound effect มันน้อยมากเลยเกมนี้ไม่ตื่นเต้นเลยถ้าตอนมันไล่มันใส่ sound effect ข้างไหนก็น่าจะรู้สึกแบบกลัวหรือว่า ตื่นเต้นขึ้นมากว่านี้นิดนึงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าเล่นเอาความภูมิใจในความพยายามการทำความสะอาดของผมไม่ต้องชมฮะผมรู้ผมเก่งเกมต่อไปเกมนี้มีชื่อว่า Another Nightmare ครับผมฝันร้ายอีกอย่างอย่างแรกคืออะไรมันยังไม่บอกเลยแต่มันบอกมีอีกอย่างแล้วฮะฉะนั้นเราต้องเดาอย่างแรกกันเชิญไปเดากันเอง เริ่มเกมฮะแต่เริ่มเกมของเกมนี้กลายเป็นนอน โอเคเอาเป็นว่าสิ่งที่เราทำก็คือต้องนอน ดูเหมือนกับว่าผมอยู่ในฝันอีกอันหนึ่งอีกแล้ว แปลกๆหวังว่าครั้งนี้มันคงจะดีกว่าครั้งที่แล้วนะ โอเค interact ตู้ผมอีกแล้ว โอ้โห ต้นไม้กับลม ได้ใจวุ้ย เอาล่ะ อันนี้ฝันเหรอเนี่ย เป็นฝันที่ทุกอย่างก๊อปความจริงมาได้เป๊ะมากๆยับฝันร้ายอีกแล้ว เวรกรรมล็อก ต้องไปหา ลูกวัดดับ นี่คืออะไรเนี่ย หางตัวอะไรวะ ประตูก็ล็อกอีกแล้ว ล็อก เฮ้ยทำไมแม่ มึง ไอ้ เป็น หนึ่งใน jump scare ที่ถูกที่สุดที่กูเคยเจอมาเลยอ่ะ fuck jump scare โอท็อปแม่ไม่ โอ้โห จู่ๆมา เปิดประตูเดินได้หนึ่งก้าวโผล่มาเลย มันหายใจแบบ มันหายใจเบาๆเตือนก่อนก็ค่อยยังชั่วหน่อยฉันเห็น เกมนี้น่าจะมี jump scare เยอะเลยแหละถ้าเกิดให้กูเดาอะนะแหมฉันเห็นคุณ I see you เห็นเต็มๆเลยแหละเพื่อนเอ้ย หล่อมากไม่มีใครหล่อกว่าอีตัวเมื่อกี้อีกแล้ว ผลงานเทรเวอร์แฮนเดอร์สันหรือเปล่าฮะ ตัวดำๆแล้วก็มีตาแล้วก็ปากแปลกๆเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ปะ มันล็อกแง่ล่ะไม่เคยมีเกมผีเกมไหนให้กูออกไปข้างนอกได้หรอก เอาล่ะในนี้จะมีผีสักตัวหรือเปล่า มีหรือเปล่า ก้มไปในส้วมจะมีผีกระชากกูหรือเปล่าเอาล่ะ มาแล้วไอ้เก้าอี้เวนกูมากดละ ขอดูรอบๆก่อนอาจจะมีกุญแจไม่มีช่างมันกด เยี่ยม มีคนปิดประตูไม่พร้อม นี่ ไอ้ ว่าละยังไงก็เดาไม่ถูกแม่ม jump scare นี่คืออะไรเนี่ย ผมเจอกุญแจแล้วก็ไฟฉายอยู่ในกระเป๋าของผม ได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้ว jump scare บ้านป่าเมืองเถื่อนชิกไหเลยอะ แม่ม เฮ้ย เอาละ ไหนดูสิ อันนี้มีอะไรเปล่าเฮ้ย มึงใช้ sound effect เคาะประตูหาป้ามึงกูเกลียด sound effect นี้ที่สุดในโลกละ มันชอบให้ผมคิด นึกว่าเป็น sound effect ในชีวิตจริงอันนั้นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นปะช่างมัน don't care หวัดดีเพื่อนหล่อมาก หล่อและสวยมากขอให้เคมีความสุข เอ้ย ประตูล็อก กุญแจเหมือนจะไม่ใช้กับประตูนี้แสดงว่าก็น่าจะออกประตูข้างนอกนี่แหละฮะที่เปิดไปเจอคุณผู้หญิงชุดยาวหรือเปล่าไม่รู้แต่กูเดินออกไปแล้ว แล้วไฟฉายก็ดับ สวัสดีค่ะมึงกระโดด jump scare แน่ถ้ากูเดาอ่ะ ออกมาข้างๆแล้วกันออกมาข้างๆแล้วกันกูจะ เข้าข้างหลัง แก อะไรแกอะไรกูเข้าข้างหลังแล้วแฮ่ วัดเดอะ มีใครรู้จักอาการงงระดับ3ไหมฮะ นี่คือสิ่งนั้นงงมากเลยเกิดอะไรขึ้น ฝันร้ายอีกแล้ว ช่างมันก็แค่ฝันร้ายเองอะแหละเอาล่ะได้เวลาลุกละ เอา ฮะไม่เล่นแหละกูหรอก ว่าละ ไอ้ชิคไหกระตุกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ แม่เหมย jump scare โคตรถูกเลย jump scare เกลื่อนยังกับใบผักชีที่ตลาดสดแม่ เกมต่อไปพ่อ ผมกลัวคือชื่อของเกมนี้ครับผมเกมที่3เหมือนใน title มีแค่ตัวหนังสือเปล่าๆไม่มีอะไรให้วิเคราะห์เลยฉะนั้นเราจะเข้าเกมกันเลยดีกว่า เอาล่ะ กดเพื่อเปิดไฟฉายกดค้างเนี่ยนะเพื่อเปิดไฟฉาย ทำไมให้กูกดเปิดปิดเอาแบบปกติธรรมดาไม่ได้วะเนี่ย เวรกรรมเอาล่ะมาแล้วลูก มาแล้วลูก ตัวอะไรกัดตูดแล้วลูก เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ทำไม หน้านางตัวละครไม่น่าจะใช่ตัวละครในเกมผีเลยนะเนี่ย เอมิลี่ พ่อหนูกลัว อ๋อขอโทษฮะไม่ได้อารมณ์ใช่ไหมพ่อหนูกลัว มีบางอย่างอยู่ในบ้านหนูคิดอย่างนั้น ผมได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็ได้ยินอะไรแล้วก็ได้เห็นอะไรก็ไม่รู้เดินผ่านทางเดินบ้านพ่อช่วยค้นบ้านหน่อยได้ไหมได้โปรด แล้วกูก็ต้องไปประชนพยันตรายต่างๆนานาทางลูกเวร โตแล้วก็ออกมาช่วยกูดูหน่อยสิมึงคิดว่าพ่อกลัวไม่เป็นหรือยังไงลูก ไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อสิลูก ร้องอยู่นั่นแหละ <laughs> พ่อก็กลัวเป็นนะลูก พ่อก็คนนะลูก แม่ม อันนั้นอะไรอ่ะ What is this? มันก้อนอะไร นาฬิกา วัดดับ ที่ดูดซ่วม นาฬิกากับที่ดูดซ่วมคือของแปลกๆที่ลูกกูพูดถึงแล้วเนี่ย ลูก มึงอยู่บ้านกูไปกี่ปีแล้วไม่เคยเห็นนาฬิกากับที่ดูดซ่วมได้ไงเนี่ย เอาล่ะไหนดูสิโอ้โห นี่ห้องนั่งเล่นหรือโรงหนังวะเนี่ย โอ้แล้วนี่ผมหรือลานสเก็ตมึงจะใหญ่ไปไหนวะ บ้านรวยนะเราเนี่ย อันนี้อีกอย่างหนึ่ง นี่คืออะไร มันต้องมีมุมนึงอะที่เก็บได้ ถึงละ นี่ คืออะไรวะเนี่ยยานเหรอไอ ได้ นาฬิกา ไม้ดูดซ่วมแล้วก็ได้ ไม่มีความเกี่ยวโยงอะไรกันวะ เอาล่ะอ่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้คืออะไร โทรโข่งผ้าคลุมแดคูล่า ตู้ โง่ เรียบร้อยลูกกูบอกแล้วให้มาด้วยกัน มีอยู่5อย่าง ทีนี้อย่างที่5ก็น่าจะลูกสาวนั่นแหละน่าจะหายไปแล้วแหละ บอกเลยมากับพ่อ ไม่ว่ากูเป็นห่วงนะกูกลัว นี่แหละเวรกรรมไงนางลูก เคี้ยวอร่อยเลย เสียงอะไรวะ แมงมุม ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เปลืองพื้นที่สมองหรือว่าแรมก็ไม่ต้องอะไรฮะ บ่นในคอมเมนต์ <laughs> จากได้ดูคลิปนี้ทั้ง3เกมไปครับ ทุกคนรู้สึกยังไงรู้สึกชีวิตขาดหวานชีวิตขาดเปรี้ยวชีวิตขาดอะไรไปหรือเปล่ารู้สึกถึงความว่างเปล่าของแบ็คโฮในใจ <laughs> สักจากนี้หรือเปล่า กูบอกแล้วนักลูกสาวไว้มากับกูเป็นไงละแมงมุมเอาไปแหลกซะงั้นเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็มีให้ดูเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจนมาถึงตอนที่พูดตอนนี้ได้อยู่ถ้ายังไม่หลับกันนะหลับกันยังฮะใจเย็นตื่นตื่นผมรู้ว่านี่เป็นเกมผีแต่เป็นเกมผีที่ว่างเปล่าป่ะ <laughs> เอาล่ะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วบ๊ายบายฮะ